สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามก็จะมาเล่าถึงเทคนิคการฟื้นฟูบำรุงต้นหลังจากที่เราตัดลูกทุเรียนไปแล้วพี่ยามสังเกตว่าเพื่อนชาวสวนส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีความทุกข์ใจว่าหลังจากที่ ตัดลูกไปแล้วเตรียมฟื้นฟูต้นเนี่ยใบมันไม่มาเอ๊ะมันเป็นยังไงทำไมต้นมันไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยที่เราใส่ไปเลยจากการที่พี่ยามไปเก็บข้อมูลคุยกับผู้รู้เนี่ย สองสิ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องระวังอย่างแรกก็คือว่าเราจะต้องมีการเตรียมดินเตรียมต้นตั้งแต่ผลอายุประมาณ ห้าสิบหกสิบ วันเนี่ยเตรียมได้แล้วอย่ากลัวใบอ่อนมากให้เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้เราใส่ปุ๋ยบำรุงต้นอ่ะอย่างสม่ำเสมอก็คือปุ๋ยก็จะช่วยในการเรียกดันทรงทำให้ลูกใหญ่ขณะเดียวกันมันก็จะช่วยในเรื่องของการพยุงกำลังของต้นคือต้นในช่วงหน้าแล้งเขาก็สามารถที่จะไปดูดธาตุดูดอาหารขึ้นมาปรุงแล้วก็กลายเป็นอาหารสะสมในต้นเพื่อใช้ในกิจกรรมของต้น อย่างที่สองก็คือว่าเราจะต้องไม่ไว้ลูกในปริมาณมากเกินไปการไว้ลูกในปริมาณมากเกินไปเนี่ยเป็นสาเหตุปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้ต้นมีอาการโทรมคราวนี้ภาพปกติมันเป็นไงภาพปกติคือหลังจากที่เราตัดลูก แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ยภายในยี่สิบวันนะครับต้นทุเรียนเราจะต้องมีการแตกใบชุดใหม่แต่ถ้าเกิดมันไม่แตกเนี่ยเราต้องกลับมาดูแล้วมีอะไรผิดพลาดบ้างการจัดการให้ทุเรียนเขาแตกใบเนี่ยมันเป็นการจัดการที่ผสมผสานกันมีถึง สามสี่ เรื่องด้วยกันที่เพื่อนชาวสวนต้องเข้าใจอย่างแรกครับดินคือหัวใจคุณสมบัติของดินในเรื่องของ พี เอช ในเรื่องของอินทรีย์วัตถุการใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีบำรุงดินอย่างสม่ำเสมอ การที่ทำให้ดินของเรามีสภาพโป่งร่วนซุยมีอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยสามารถจะเอาธาตุอาหารไปใช้ได้เรื่องที่สองก็คือเรื่องของต้นเองต้นเนี่ยเราจะต้องไม่แบกลูกมามากเราจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มมีการบำรุงต้นมาตลอดเรื่องที่สามคือเรื่องของสภาพอากาศหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศดีเป็นใจเนี่ยอากาศมีแดดสลับฝนเนี่ยต้นจะแตกใบอ่อนดีมากเลยคราวนี้กรณีที่พี่ยามจะมาแชร์วันนี้ก็คือว่ามันมีเพื่อนชาวสวนหลายคนนะครับที่เจอปัญหาว่าฟื้นฟูต้นไม่ขึ้น พี่ยามก็ไปเก็บตัวอย่างมาหลายๆส่วนที่เจอก็นี่แหละครับสามเรื่องแหละเรื่องดินเรื่องของการไว้ลูกแล้วก็เรื่องของสภาพอากาศ แต่บางทีเราก็แก้ไม่ได้หรือแก้ไม่ทันเพราะนั้นเนี่ยวิธีการที่พี่ยามแนะนำก็คือว่ากรณีที่เราสำรวจแล้วเนี่ยต้นเราโอ้โหดูแย่เลยดูไม่ฟื้นฟูเนี่ยนะ เราสามารถจะใช้พวกอะมิโนหรือถ้าเรารู้ว่าเขาขาดธาตุไหนเราอาจจะใช้ก็ได้ วันนี้พี่ยามมีสองตัวนะครับที่จะนำมาพูดถึงตัวแรกก็คืออะมิโนรวมยี่สิบชนิดอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์กรดอะมิโนชนิดน้ำที่สกัดมาจากปลาทะเลปลาทูน่าตัวประกอบก็จะเป็นกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์ต่อพืชกว่ายี่สิบชนิดวิธีการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรคราวนี้ถามว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาใช้อะมิโน ตัวอะมิโนเนี่ยถ้าเอาสรรพคุณของเขาจริงๆเนี่ยนะครับอะมิโนเนี่ยเป็นสารที่ส่วนหนึ่งพืชผลิตกรดอะมิโนขึ้นมาเอง อีกส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นตัวกรดอะมิโนที่มาจากปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปในดินเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่าอินทรีย์วัตถุก็คือมีไนโตรเจนในรูปอินทรีย์ ตัวไนโตรเจนที่เป็นรูปอินทรีย์ก็คือกรดอะมิโนโปรตีน หรือพวกกลุ่มคาร์บอกซิลต่างๆ ที่มันอยู่ในเศษซากพืชซากสัตว์ในอินทรีย์วัตถุนี่แหละ เวลาที่ต้นไม้เขาต้องการเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปใช้ได้ คราวนี้พอดินเรามีอินทรีย์วัตถุต่ำมีความสมบูรณ์ต่ำเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวอะมิโนเนี่ยมาชดเชย คราวนี้อะมิโนนี้เอามาชดเชยมันได้อะไรบ้าง อย่างแรกก็คือมันเป็นส่วนประกอบของกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนในพืช อันที่สองก็คือลดความเครียดของพืชที่เกิดจากสภาวะอากาศไม่เหมาะสม เช่นอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวเย็นแห้ง อากาศร้อนจัด อันที่สามมันเป็นมันเป็นส่วนประกอบในกระบวนการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซินที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโต อันเนี้ยถ้าเราไปเชื่อมโยงกับงานวิชาการก็จะเจอว่าปกติกระบวนการต้นไม้เนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์รอบทรงพุ่มโคนต้นดินโคนต้นเขามีอินทรีย์วัตถุดี พืชเองก็จะดูดไนโตรเจน และก็ได้พวกอะมิโนจากดินเนี่ย ขึ้นไปด้วย พอขึ้นไปที่ใบปุ๊บเขาก็จะไปผ่านมีกระบวนการสังเคราะห์แสงกระบวนการสร้างอาหาร ซึ่งออกมาก็เป็นพวกน้ำตาลกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลตัวแรกในกระบวนการสังเคราะห์แสง หลังจากได้น้ำตาลมาแล้วเขาถึงเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ในการที่จะผลิตเป็นอะมิโนเพื่อใช้ในกระบวนการของต้น คราวนี้ปัญหาคือว่าสภาพอากาศเราแปรปรวนต้นไม้ดูดน้ำขึ้นไปไม่ได้ ในดินเรามีไนโตรเจนไม่มากพอ ผลลัพธ์ก็คือว่าสร้างกลูโคสหรือว่ามันสังเคราะห์แสงได้ไม่มากพอ เราดูได้จากอะไรครับ เราดูได้จากใบที่ปกติต้องเขียวใช่ไหมใบไม่เขียวใบออกเหลืองๆเนี่ยแดงไม่พอแล้ว ตรงนั้นน่ะอะมิโนก็จะไปช่วยเสริมสิ่งที่พืชขาดคือพืชสังเคราะห์ไม่ได้ ก็เอามาจากตัวอะมิโนเนี่ยที่เราเอาไปใช้ เพราะนั้นต้นโทรมเนี่ยกรณีที่โทรมมากๆเนี่ยแนะนำเลยอะมิโนนะครับคราวนี้เนี่ยจากการติดตามผลเราก็เจอว่าต้นที่มันออกใบมาแล้วเนี่ยบางทีใบมันยังเหลืองใบเพสลาดก็ยังเหลืองอยู่เนี่ยมันเกิดจากการที่ไนโตรเจนขึ้นมาไม่พอมันเกิดจากการลดน้ำไม่เพียงพอหรือเปล่าสองอันนั้นต้องเช็คก่อน อันที่สามก็คือมาจากตัวดินจริงๆตัวดินเนี่ยพอเราวิเคราะห์เนี่ยอย่างส่วนนี้นะครับดินเขามีอินทรีย์วัตถุต่ำดินมีความเป็นกรด สี่จุดสอง ฟอสฟอรัสสูงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าธาตุอาหารบางตัวมันจะไปจับตัวกับฟอสฟอรัสก็มีเหล็กมีสังกะสีมีแมงกานีสผลจากการวิเคราะห์ดินมาจากหลายๆสวนนะครับเราเจอว่าดินที่มีความเป็นกรดเนี่ยมีโอกาสที่สังกะสีจะต่ำ ก็มีโอกาสไปคุยกับเกษตรกรบางท่านที่เขาแก้ปัญหาเรื่องของใบเหลืองในช่วงการทำใบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะต้องฉีดสังกะสี สองถึงสาม รอบนะครับวันนี้พี่ยามก็เลยมีสังกะสีของดวงตะวันเพชรเอามาเล่าสู่กันฟังสังกะสีดวงตะวันเพชรเป็นเป็นสังกะสี อี ดี ที เอ เรามาดูตัวสังกะสีกันสังกะสีทำหน้าที่อะไรสังกะสีจะเกี่ยวข้องในการควบคุมการเจริญเติบโตของออกซินที่ปลายยอดช่วยทำให้พืชแตกตาดอกแตกตายอดเพิ่มคุณภาพผลผลิตสังกะสี อี ดี ที เอ ใช้ chelate agent เป็น อี ดี ที เอ แล้วก็มีส่วนที่ละลายน้ำ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าแล้วทำไมเราต้องมาใช้กับต้นทุเรียนก็คือเขามีการเก็บข้อมูลจากงานวิจัย ก็มีนักวิจัยไปเก็บข้อมูลมาก็เจอว่าสภาพดินเป็นกรดสภาพที่มีฟอสฟอรัสสูงเนี่ยสังกะสีในดินจะน้อยเขาก็เลยมีการใส่สังกะสีทางใบสมัยก่อนเขาก็ใช้สังกะสีรวมกับ amino acid ต่อมาก็ใช้พวกซิงค์ออกไซด์ใช้ซิงค์ซัลเฟตก็คือสังกะสีตัวเดียวอ่ะมันเข้าไปสู่ปากใบพืชมันจะต้องมีตัวที่พาไปตัวที่เป็น chelate อ่ะพาเข้าไปไม่ว่าจะเป็น chelate ธรรมชาติคืออะมิโนหรือรวมกับตัวอื่นที่มันมีความสามารถในการเข้าทางใบอย่างเช่นพวกออกไซด์พวกอะไรเงี้ยสุดท้ายนะครับจากผลของงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าสังกะสีในฟอร์มที่มันเข้าในใบได้ดีสุดคือสังกะสีที่เป็นตัว อี ดี ที เอ ก็วันนี้พี่ยามก็เลยจะมาพาไปดูว่ากรณีเนี้ยเราจะต้องมีการฟื้นฟูบำรุงต้นมีการจัดการยังไงเพื่อจะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูใบพร้อมๆกันกันว่าเออใบเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพแปลงโดยรวมนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าสภาพแปลงโดยรวมเขาเป็นยังไงเราถึงต้องมาใช้อะมิโนกับซิงค์ซัลเฟตอันนี้เป็นการจัดการแบบผสมผสานนะครับทางดินสำคัญมากอันนี้เรามีการเติมปุ๋ยหมักกันไปละสองสามรอบแล้วเราก็มีการเติมปูนด้วยแต่เนื่องจากว่าต้นทุเรียนเราเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยหมักจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปทางดินแต่ว่ามันก็ยังเอาขึ้นไปใช้บนต้นได้ช้าสิ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องทำก็คือว่าเราต้องใช้ทางใบช่วยซึ่งก็จะสอดคล้องกับข้อมูลของเกษตรกรหลายท่านที่มีประสบการณ์ในการทำสวนนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูดูสภาพต้นนะฮะเห็นไหมครับว่ามีชุดใบที่ออกมาเต็มใบแล้วแต่ก็ยังมีใบลักษณะเป็นใบสีเหลืองๆเห็นไหมครับนี่เห็นชัดเจนใช่ไหมว่าใบเป็นสีเหลืองการเป็นสีเหลืองแต่ไม่ใช่เหลืองหม่นเป็นลักษณะเหลืองของการขาดจุลธาตุบางอย่างนี่ลักษณะเหลืองๆเนี่ยกรณีนี้เราจะใช้ทั้งซิงค์ทั้งอะมิโนมาช่วยกันคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยก็ฉีดซิงค์หรือถ้าเกิดบางคนไม่มีซิงค์ลองจุลธาตุรวมก็จะทำให้ใบมีสภาพดีขึ้นแต่ต้นแบบไหนล่ะที่เราจะต้องมีการใช้ทั้งตัวซิงค์มีการใช้ทั้งตัวอะมิโนนี่เดี๋ยวพยายามพามาดูอีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นที่มีสภาพที่เรียกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้จะต้องให้ทั้งสองอย่างนี่นะครับก็คือต้นที่มีสภาพลักษณะใบเหลืองต้นโทรมอันนี้ฟื้นฟูมาแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่ดีขึ้นเราจะต้องมีการใช้ทั้งอะมิโนใช้ทั้งซิงค์ร่วมกันอันนี้ซิงค์เนี่ยถามว่าทำไมถึงรู้ว่าใช้เราเอามาจากผลการวิเคราะห์ดินของหลายสวนที่มีลักษณะดินคล้ายกันคือดินที่มีอินทรีย์วัตถุต่ำดินที่มีค่า พี เอช เป็นกรดเนี่ยนะครับแล้วก็มีฟอสฟอรัสสูงมันก็จะทำให้สังกะสีอยู่ในดินเนี่ยมีน้อยเราต้องเพิ่มสังกะสีมันนี่เราดูสภาพต้นนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนเดี๋ยวเราลองฉีดแล้วหลังจากฉีดแล้วเนี่ยเราค่อยมาติดตามผลอีกทีว่าเออผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นต้นที่เราแก้ไขปัญหากันไปช่วงหนึ่งออกมาดีขึ้นเดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งนี่นะครับมาดูสภาพต้นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ยังฟื้นฟูต้นไม่ได้พอยังฟื้นฟูต้นไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะต้องมีการเติมอะมิโนมีการเติมซิงค์ไปให้ต้นทุเรียนเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันอีกนะครับนี่นะครับสภาพสวนก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เราจะทำกันวันนี้ โดยรวมๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ฟังมาเนี่ยพยายามเน้นย้ำเสมอว่าการจัดการต้นไม้เราเนี่ยเราต้องเข้าใจดินเข้าใจต้นไม้เข้าใจสภาพอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็ต้องมาจัดลำดับความสำคัญแหละว่าอะไรที่เราทำได้ก่อนอะไรทำได้หลัง อะไรที่พืชเอาไปใช้ได้เร็วกว่าเหมือนกรณีที่ต้นเราโทรมเนื่องจากดินเราอินทรีย์วัตถุต่ำเราไว้ลูกเยอะต้นใช้พลังงานไปเยอะ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มให้เขาคือตัวที่เป็นอะมิโนซึ่งถือเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งของสารอาหารสำหรับพืชที่พืชเขาเอาไปใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนไปใช้ในการเติมอาหารให้กับเขาได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันกรณีที่เราวิเคราะห์ดินแล้วเนี่ยพบว่าถ้าเกิด ใบเหลืองดินเป็นกรดฟอสฟอรัสสูงโอกาสที่ธาตุอาหารจะขาดก็มีแมกนีเซียมกับสังกะสีจากการเก็บข้อมูลเนี่ยฉีดสังกะสีจะให้การตอบสนองดีกว่าอ่ะเราก็จัดการเอาสังกะสีใส่เข้าไปเนี่ยครับการทำสวนมันเป็นอย่างนี้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลพื้นฐานที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีแล้วก็การจัดการที่มันทันเวลาก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำสวนทุเรียนได้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ